สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราครูแอนค่ะ
ครูพลอยค่ะ
วันนี้นะคะเราเป็นตัวแทนของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ มาพบกันในวัน
วิทยาศาสตร์
วิทยาศา สตร์ เอ๊ะครูพลอยวันนี้เรามีเกร็ดความรู้ดีๆอะไรมาให้กับเด็กๆกันคะ
วันนี้นะคะพวกเรามีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวันวิทยาศาสตร์มาฝากเด็กๆกันค่ะ
ครูพลอยขาวันวิทยาศาสตร์ของเราเริ่มต้นกันวันแรกวันที่เท่าไหร่คะ
เริ่มต้นนะคะเมื่อครั้งแรกวันที่
สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ
โดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่สี่ได้ทรงคิดคำนวณเกี่ยวกับการเกิดสุริยุปราคานั่นเองค่ะ
ที่ไหนคะครูพลอย
ที่ตำบลว่ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ด้วยเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะ พระองค์ทรงได้ทอดพระเนตร การเกิดสุริยุปราคาแบบเต็มดวงค่ะ และเป็นสุริยุปราคาที่พระองค์ได้ทรงพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าถึงสองปีด้วยกันค่ะเด็กๆ เป็นสุริยุปราคาที่เต็มดวงและก็ชัดเจนที่สุดด้วยค่ะ
เกิดขึ้นที่หมู่บ้านหัววาน ตำบลว่ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ใช่ไหมคะครูแอน
ใช่แล้วค่ะ ด้วยเหตุการณ์นี้นะคะ พระองค์จึงได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ต่อมาภายหลังนะคะ พระองค์จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการสร้างอุทยานวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นค่ะ
ที่ไหนคะคุณพลอย
ที่อำเภอบ้านว่ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองค่ะเด็กๆเห็นตามตัวอย่างดังภาพเลยนะคะ
จากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะว่าประวัติวันวิทยาศาสตร์ไทยเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ ในเรื่องต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของพระราชกรณียกิจด้านดาราศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกันค่ะ ซึ่งพระราชกรณียกิจที่สำคัญสำคัญของพระองค์นะคะ ท่านได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างหอดูดาวค่ะ บนเขาวังในจังหวัดเพชรบุรีค่ะเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม ค่ะ และท่านได้ทรงพระราชทานนามว่า หอชัชวาลเวียงชัยค่ะ
ซึ่งตลอดพระชนชีพของพระองค์ได้เคยทอดพระเนตรดาวหางทั้งหมด สาม ดวงค่ะ หนึ่ง ดาวหางฟูเกอร์กูส สอง ดาวหางโดนาติ สาม ดาวหางเทพบุตรค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเกร็ดความรู้ที่คุณครูนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ นอกจากจะพบกับครูแอนแล้วก็ครูพลอยแล้วนะคะ กิจกรรมในวันนี้ยังไม่หมดนะ ยังมีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ซึ่งอยากให้เด็กๆเนี่ยได้ลองติดตามติดชมกันนะคะ
หากเด็กๆพร้อมแล้วเราไปร่วมสนุกกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะครูเปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูบีค่ะ
วันนี้คุณครูมีกิจกรรมดีๆสนุกๆที่สามารถทำได้ที่บ้านมาฝากกันนะคะ
กิจกรรมอะไรเหรอคะครูเปิ้ล
ไปติดตามกันเลยค่ะ การดูแลสุขอนามัยเป็นสิ่งที่เรายังต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับการใช้ชีวิตในแต่ละวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่มีโรคระบาดแบบนี้ การล้างมือบ่อยๆ ถือเป็นสิ่งที่ทุกคนควรปฏิบัติให้เป็นนิสัย เพื่อป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากโรคร้ายนะคะ
เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าสบู่เหลวล้างมือที่เราใช้บางขวดก็กดออกมาเป็นลักษณะเป็นน้ำๆแบบนี้ แต่บางขวดก็กดออกมาแล้วเป็นฟองโฟมนุ่มๆอะไรทำให้มันมีความแตกต่างกันเช่นนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปหาคำตอบพร้อมๆกันผ่านกิจกรรมการทดลองง่ายๆที่สามารถทำได้ด้วยตนเองที่บ้านนะคะไปกันเลยค่ะการทดลองนี้มีชื่อว่าฟองสบู่
ฟองสบู่
งูหลากสีค่ะมาดูอุปกรณ์ที่ใช้กันเลย
งูหลากสีค่ะ น้ำผสมน้ำยาล้างจานพร้อมภาชนะแบบนี้นะคะ ขวดพลาสติกตัดแบบนี้ค่ะ ผ้าขนหนู ยางรัดของ แล้วก็สีน้ำหรือเด็กๆจะใช้สีผสมอาหารก็ได้นะคะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะเรามาเตรียมที่เป่าฟองสบู่กันก่อนนะคะโดยเราจะนำขวดที่เราตัดไว้นะคะแล้วก็นำผ้าค่ะมาห่อตรงด้านนี้ค่ะจากนั้นนะคะก็นำยางรัดของนะคะมารัดให้แน่นค่ะเด็กๆดูให้ตรงบริเวณนี้นะคะมีความตึงแล้วก็เรียบด้วยนะคะก็จะดีมากๆเลยค่ะจากนั้นนะคะก็นำไปจุ่มลงในน้ำสบู่ที่เตรียมไว้แล้วก็ทดลองเป่าออกมาดูได้เลยค่ะเดี๋ยวเด็กๆมาดูพร้อมๆกันนะคะว่าเป่ามาแล้วจะเป็นยังไงดูพร้อมๆกันนะคะ
โห ฟองสบู่ออกมายาวต่อกันเป็นสายคล้ายงูเลยนะคะ แตกต่างกับเวลาที่เราเป่าน้ำสบู่แบบปกติ โดยที่ไม่มีผ้าขนหนูจริงๆด้วยนะคะเด็กๆ
นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถใส่สีเพิ่มลงไปเพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็ความสนุกตอนที่เราเล่นเป่าฟองกันได้อีกด้วยนะคะเรามาลองใส่กันดูเลยค่ะครูเปิ้ล เสร็จแล้วก็ลองเป่าดูเลยนะคะ จุ่มๆลงไป โอเค
ว่าแต่ฟองสบู่ที่เป่าผ่านผ้าขนหนูมีลักษณะเป็นสายยาวต่อกันคล้ายงูแบบนี้ ได้ยังไงคะคุณบีช่วยอธิบายให้เด็กๆฟังหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ เนื่องจากผ้านะคะเป็นวัสดุที่มีรูเล็กๆมากมาย เมื่อเราเป่าอากาศเข้าไป อากาศก็จะผ่านรูผ้าเล็กๆที่มีน้ำสบู่อยู่ด้วย ทำให้น้ำสบู่นะคะ มาล้อมรอบอากาศเล็กๆเอาไว้ เกิดเป็นฟองสบู่เล็กๆมากมายที่อยู่เรียงชิดติดกัน แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆเป็นฟองโฟมนุ่มแบบนี้ยังไงล่ะคะ
แบบนี้ก็หมายความว่ายิ่งรูของผ้ามีขนาดเล็กและมีความละเอียดมากเท่าไหร่ฟองที่ออกมาก็จะยิ่งมีขนาดเล็กมากขึ้นตามไปด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยค่ะสำหรับหลักการเดียวกันนี้เองนะคะที่นำไปใช้ในการทำขวดสบู่ล้างมือแบบหัวปั๊มโฟมซึ่งขวดสบู่ล้างมือแบบหัวปั๊มโฟมนะคะก็จะอาศัยแรงอัดอากาศและน้ำสบู่โดยจะอัดอากาศเข้าไปที่หัวปั๊มซึ่งออกแบบมาเป็นพิเศษคือจะมีการใส่ตะแกรงที่มีความละเอียดนะคะประมาณ สองถึงสาม ชั้นลงไปเมื่อเรากดหัวปั๊มนะคะน้ำสบู่ก็จะไปห่อหุ้มอากาศที่ผ่านตะแกรงนั้นแล้วก็จะได้เป็นโฟมออกมาที่เราใช้ล้างมือกันนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆในวันนี้หลังจากที่ได้รับชมการทดลองสนุกๆและก็ได้รับฟังสาระดีๆเกี่ยวกับวันวิทยาศาสตร์กันไปแล้วคุณครูก็ขอฝากให้เด็กๆเข้าไปทำแบบทดสอบตามลิงก์ที่คุณครูให้ไว้นี้นะคะซึ่งถ้าเด็กๆทำแบบทดสอบได้คะแนนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เด็กๆก็จะได้รับเกียรติบัตรกันไปด้วยค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศก็ขอลาทุกๆท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย